สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาที่ เอ่อมาหาน้องมิมี่อีกแล้วค่ะมากับคุณยายบัวเข้ามาธุระรอบสอง เอ่อสำหรับใครนะคะที่เอ่อ ถามมาว่า เลขของน้องมิมี่เข้าตรงไหนนะคะจริงๆก็เข้าอยู่นะคะเลขนะเพราะว่าน้องบอกอยู่ใน เอ่อ ที่ในคลิปเจ๊ตังไม่มีนะคะก็บอกให้ติดตามในเฟซเพราะว่าก่อนที่หวยจะออกวันที่สิบห้าเจ๊ตังไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าใครติดตามในเฟซก็จะเห็นนะคะที่น้องลงลงน่าจะเป็นวันที่เอ่อ วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วแก้ข่าวให้หน่อย
แก้ข่าวเรื่อง
อ้าว อะไรนะ เขาบอกว่าของเรา ขำไหมนะ ขำมีการขำด้วย
ก็คือ
เขาบอกว่าแม่ตังไม่ได้เอาคลิปลงใช่ไหม
เอาจริงๆนะคุณไปดูก่อนไหม
ใช่ไหม
หนูถึงบอกแล้วไงว่าที่เราบอกไปวันนั้นน่ะมันเป็นเลขร้อย
เออ เออ
เลขร้อยให้เราให้ทั้งหมดกี่คู่แม่วันนั้นอ่ะ
กี่คู่จำไม่ต้องดูในนั่นนะแม่ที่จดไม่ได้เอามาด้วยเออ
อ่า แต่หวยเนาะหนูบอกแล้วไงถ้าอยากได้คุณเข้าไปเฟซอย่างเดียวค่ะ
ใช่แต่ว่าวันที่อ่าเจ๊ตังอ่าเอาลงน่ะเจ็ดห้านะมีไหม
ไม่ได้ไม่ได้เอาจากปากหรือไม่ไม่ได้จดไหม
เออไม่ได้จดแต่ว่า ให้มิมี่บอกอะไรนะในเฟซนะแม่ก็บอกอยู่ว่าให้ติดตามเฟซตลอด
ใช่
อย่างคือลบให้แหน่มันคือว่า
อ๋อ
อะไร
พื้นที่พื้นที่บ่เพียงพอบ่
ค่ะ
ลบให้หน่อย
มีค่ะอ่าได้แล้วค่ะลูก
ลบให้หน่อย
สับปะรดหนึ่งโกโก้หนึ่ง
โอ้ย ฉันละพูดนาน
โอเคสับปะรด
เดี๋ยวรถ เนี่ย
ตั้งแต่วันที่สิบสามนะ
ใช่ เออแม่แม่ก็ได้อยู่
ดูนะตั้งแต่วันที่สิบสามนะ
ค่ะแต่ว่าแม่แม่ไม่ได้มาถามหนูนะไอ้นี่นั่น
อ่า อ่าแม่เราไม่ใช่ว่าโอ๊ยมึงถูกคนเดียวแล้วมึงมาลามปามเหมือนงวดก่อนอย่านะคะ
ค่ะ
เออคนใน เอฟ ซี หนูเยอะค่ะในเฟซอ่ะ
ก็น้องเอ่อน้องมิมี่ก็บอกอยู่ว่าให้ตามในเฟซได้เฟซก็คือ
อืม ใช่
บอกเฟซหน่อยลูก
ต้นตาลต้นตาลผลไม้สดปั่น
ค่ะถ้า
แต่ย้ำนะว่าใครไม่มีรูปโปรไฟล์จะไม่รับนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าใครจะเป็นมิจฉาชีพ
ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะแม่ก็บอกแล้วถ้าแม่มาไม่ทันก็ให้ติดตามในเฟซของหนูนะลูกเนาะ
ใช่
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เอ่ออยาก
ที่บอกไปวันนั้นน่ะบอกไปเจ็ดสี่หกเก้าแล้วก็ห้าแปด
ใช่ค่ะ
ถามว่าทำไมต้องบอกแค่นั้นมันเป็นเลขที่สำหรับเด่นที่ทุกคนอยากได้ถ้าหนูจะมาบอกหกคู่คุณก็โวยวายว่าให้เยอะอีก
อือฮึ อืม บาง
เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะหนูให้แค่นี้หกคู่
ค่ะ
แต่ย้ำว่าเข้าทุกงวด ถ้าคุณคิดว่ามันเยอะคุณก็ไม่ต้องเข้า แล้วหนูของหนูให้ฟรีด้วย
ค่ะ
ฟรีด้วยบอกเลยว่าให้ฟรี
ค่ะ
คุณอย่ามาดราม่ากัน
ค่ะ
ถ้าคุณจะดราม่าคุณไปไปเพจอื่น หรือคุณดูเฉยๆพอ
ค่ะ
ย้ำแล้วนะหลายรอบแล้วนะ
ค่ะ
อย่าลืมว่ามันสามารถฟ้องร้องกันได้นะคะด่านะไม่อยากทำนะ
ก็นี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามานะ ว่าเออน้องแบบเออถูกตรงไหนสำหรับใครที่ติดตามเฟซน้องก็จะเห็นนะคะ
ให้ตลอดนะไม่เคยไม่ไม่ให้เนี่ยให้ตลอดอัปเดตหวยตลอดเนี่ยจุดพงจุดธูปมีหมดเนี่ยเนี่ยมีหมดเนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
ถ้าใครอยากรู้นะคะ รายละเอียดก็ต้องไปที่เฟซของน้องมีมี่นะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าน้องก็จะบอกตลอดถ้าเจ๊ตังมาไม่ทันเนาะ
คนเขาถูกกันเนี่ยคนเขาถูกเนี่ยไปดูในคอมเมนต์ได้เลยเนี่ยเขาถูกกันก็มีค่ะเขาได้กันเกือบจะเยอะเกือบจะทุกคนด้วยซ้ำเอาจริงๆถ้าคุณไม่ติดตามชาติหน้าคุณก็ไม่ได้
ค่ะใช่ <laughs> จริงด้วยนะ แต่บางคนก็ติดตามอยู่นะ แต่ถ้าตามไม่ตลอดก็ไม่ได้นะลูก
แล้วอย่าถามว่าทำไมเราไม่รับเป็นเพื่อนสักที
<laughs> ค่ะ
ถ้าหน้าปกไม่ใช่รูปคุณเราก็ไม่รับ
คุณมาแบบไม่มีหน้าปกไม่รับใช่ไหมคะ
ใช่ ใครก็ตามแต่ถ้าคุณแบบมาแต่รูปกระดาษขาวๆเนี่ยคุณออกไปเถอะ
อ๋อสำหรับใครที่มานะคะ ก็ต้องแสดงตัวตนให้น้องเขาเห็นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะเราโดนมาเยอะค่ะแม่โดนเยอะจริงๆ
ไม่วันนี้แม่ลงคลิปไปโหเหมือนจะดราม่าว่าเอ๊ะทำไมน้องถูกตรงไหนอะไรประมาณนี้
เออ
แม่ก็เลย
หนูถึงบอกไงว่าเออหนูขอรับผิดแล้วกันเพราะว่าหนูบอกหนูบอกเด่นดอยไปแค่สามคู่
ค่ะ
ก็บอกไปแล้วกันถือว่าถือว่าเอายอมยอมรับผิดนะว่าตัวเองบอกไม่ถูกอ่ะแค่นั้นแหละ
<laughs> โอ้โห
แต่ถ้าคนติดตามเฟซจริงๆอ่ะถูกแต่ใครไม่ตาม
เออ อันอันอันนี้แม่ก็ผิดนะแม่ไม่ได้มาแต่ว่าแต่ว่าเราเข้าใจนะวันนั้นอ่ะ
ไม่เอาจริงแม่
ถ้าใครดูคลิปหนูตลอดเขาจะรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนกับหนู
ใช่ใช่ คือ
ใช่ไหมล่ะ
ที่ช่วงที่แม่มาเอาจริงช่วงนั้นมันวุ่นวายด้วย
เออ
ปกติหนูจะลงสรุปให้ทุกตลอดถูกไหมแล้วมันไม่ได้จังหวะไม่ได้สรุปด้วย
ค่ะค่ะ ช่วงนั้นแม่เดินสายอยู่แล้วแม่แม่ก็เห็นในเฟซเพราะว่าเราก็คุยกันอยู่
ใช่ ใช่ แล้วขนาดเจ๊วาที่มาเขาไม่ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้
อืม
แต่ก็แกก็มาได้ในเฟซเหมือนกันแค่นั้นเอง
เออ ก็ก็ทุกคนก็เข้าใจไงใครที่เข้ามาติดตามเจ๊ตัง่ที่น้องมิมี่ก็น้องมิมี่ก็จะบอกอยู่ว่าให้ติดตามในเฟซด้วย
ใช ใช่
เพราะว่าถ้าเจ๊ตังมาไม่ทันก็คือให้แฟนคลับตามที่เฟซไงใช่ไหมลูก
ใช่ คุณไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินสองร้อยสามร้อยเหมือนเพจอื่นเพจอื่นเขาให้สามร้อยห้าร้อยเก้าเก้าเข้ากลุ่มอันเนี้ยบาทเดียวก็ไม่เสีย
ค่ะ ค่ะ
ย้ำนะว่าบาทเดียวก็ไม่เสียและไม่ต้องไปดราม่าว่าโอ๊ยตอแหลนู่นนี่นั่นหนูทำมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
กว่าจะมีชื่อเสียงอะทำมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาสร้างกระแสแล้วเพิ่งทำ
ค่ะ นี่ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะ
อืม
เพราะว่าเจ๊ตังก็เคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วว่าถ้าเจ๊ตังมาไม่ทันก็ให้ท่านผู้ชมดูที่เอ่อเพจเจ๊ตัง เฟซบุ๊ก อะค่ะ เพจต้นตาลไม่ใช่เจ๊ตังเด้อพี่น้อง ต้นตาลผลไม้สดปั่นเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
มีรูปแก้วน้ำสองแก้วนะคะ ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
บางคนก็หาไม่เจอลองไปหาใหม่ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องเขาให้ลงจริงๆ เจ๊ตังก็เห็นอยู่ แต่ว่าเจ๊ตังไม่ได้แบบสรุปหวยให้
ใช่ตลอด
แต่แฟนคลับหลายคนเขาก็ถูก เขาก็ว่ากันถูกเยอะแยะนะคะ
ใช่เขาถูกกันเยอะ
เนาะ
เราบอกเลยนะว่าคนถูกอ่ะ ไม่เคยขอบัตรเดียวก็ไม่เคยขอ
ค่ะ
ถ้าหนูเคยขอใครอะมาคอมเมนต์ด่าได้เลย
ค่ะ
คอมเมนต์ด่าได้เลย
ให้ด้วยความจริงใจเนาะมีมี่เนาะ
บาทเดียวก็ไม่เคยขอ ไม่เคยขอเลย
เออ เออ
เพราะว่าเหมือนที่หนูบอกตลอดแหละว่าหนูจะขอไปทำไมอ่ะ
ค่ะ
ทั้งที่เวลาคุณซื้อก็เป็นเงินของคุณ
ค่ะ
นอกจากคุณถูกเยอะจริงๆ แล้วอยากแบบซื้อพวงมาลังมาลัยมาไหว้
อืม ก็อยากจะ
เทพห้าพระองค์อ้าวเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึง
ถ้าอยากฝาก เอ่อ หนูไหว้ก็ไม่ได้ว่า
ก็ไม่ว่า แต่ว่าแสดงตัวตนด้วย
ก็รับ
ไม่ใช่ว่าโอนทิ้งโอนขว้าง
ถ้าจะโอนมาเอามาไหว้พระพิฆเนศก็ต้องบอกน้องด้วยนะ
บอกด้วย ใช
ว่าโอนเงินมาเพื่อที่จะไหว้ท่าน
่ เพราะว่าคุณโอนเงินมาเราไม่รู้หรอกว่าเป็นเงินใคร เราไม่ใช้ เราจะอยู่ไว้ในบัญชีบัญชีนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะโอนเงินผิดโอนเงินถูก
ค่ะ
คำว่าเงินน่ะ
อืม
มันมันมันไม่เข้าใครออกใครค่ะ
ค่ะ
เราไม่รู้ว่าของใครด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่สุ่มสี่สุ่มห้าใช้
ยังว่าเลยเนาะ อย่าง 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 อย่างบางทีคนเข้ามาดูเขาก็ว่า เออ เหมือนดูแล้วแบบเหมือนเรามาโกหกแล้วก็ไม่ได้โกหกนะคะท่านผู้ชม
อืม
เพราะว่าก็บอกไปตามตรงนะสำหรับใครที่ตามน้องมิมี่เจ๊ตังก็บอกแล้วให้ติดตามใน
เอาจริงๆนะ
เฟซบุ๊ก ค่ะท่านผู้ชม
จะมาให้แม่ตังอ่ะมาวิ่งแค่แค่ร้านหนูร้านเดียวอ่ะ เอาจริงๆเขาจะทำมาเพื่อ
อ่า
ถูกไหม
ใช่แม่มาไม่ทันจริงๆแม่ตั้งใจว่าจะมาอยู่แต่แม่มาไม่ทัน
เขา มันไม่ได้ความผิดของใครนะแม่เอาจริง
เพราะเพราะว่ามันเป็นเวลาแบบไม่ตามแล้วอ่ะ แล้วเลขมันก็ออกไงลูก
อืม
ใช่ไหมหนูอ่ะลงหนูลงวันที่เท่าไหร่นะสิบสาม
สิบสาม
สิบสามนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าเจ๊ตังแล้วก็เจ๊วาก็ไม่ได้ลงคลิปนะลูกเนาะแต่
ถูกไม่ถูกก็ไม่เคย ไม่เคยลบนะ บอกไว้ก่อน
ค่ะ แต่ว่าทุกเอ่อทุกท่านที่เข้ามาติดตามเจ๊ตังกับน้องมิมี่บอกว่าให้ติดตามใน เฟซบุ๊ก เพราะว่าน้องอ่ะ
ใช่
เอ่อจะลงให้นะคะ จะลงให้ตลอดถ้ามีการตัวเดิมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวไหนหรือว่าจะเด่นตัวไหนใช่ไหมคะ
ใช่ หนูจะเปลี่ยนให้ดูตลอด แต่เลขตัวตัวไหนเปลี่ยนกระทันหันน่ะ หนูจะแจ้งให้ทราบก่อนล่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าโอ๊ย ฉันได้วันเนี้ย ฉันลงวันเนี้ย ฉันไม่แคร์ คุณซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของคุณ อันเนี้ย อยากให้ทุกคนได้ปลดหนี้จริงๆ อยากให้ทุกคนได้
เจ๊ตัง
มันมันจะมีสักกี่เพจที่จะให้แค่เนี้ยแล้วถูกเนี่ย
ค่ะ
หนูขอถามหน่อย
เจ๊ตัง
แล้วให้ฟรีๆด้วยมันเป็นไปไม่ได้
เออ เจ๊ตังก็ยอมรับอยู่ว่าไม่ได้ลงคลิปนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ต้องเอ่อขอโทษด้วยสำหรับความเข้าใจผิดแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนานะลูกเนาะ
ใช่
เราจะบอกทุกท่านไว้
คือมันโทษใครไม่ได้แม่เอาจริง
เนาะ
ด้วยที่แบบว่า ทุกคนมันมันต้องมีงานมีการที่จะต้องไป
อืม
แล้วแม่ตอนนั้นก็วุ่นวายเรื่องการที่จะไปเอาโต๊ะไปถวายด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะลงหวยด้วย
โทรมาอยู่แต่ว่าเออมิมี่เออรู้สึกไม่สะดวก
ไม่ได้น้องไม่ได้โทรศัพท์ไปวันนั้นอ่ะ
โทรมามิมี่ไม่ได้รับแม่ก็เลยเออคิดว่า
ไม่ น้องไม่ได้โทรศัพท์ไปน้องลืม
ค่ะก็เลยคิดว่า
วันนั้นน้องไปตำหนักที่เดิม
เออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าใครที่ติดตามเราคงเข้าใจว่า
ใช่
แม่เข้าใจว่าใน Facebook ที่หนูลงอ่ะก็คือมันเป็นตัวเลขนั่นแหละตามนั้นน่ะล่าสุด
ใช่ หนูไม่ซีเรียสนะเพราะว่า
ใช่ไหมล่ะ
เอฟ ซี หนูเยอะกว่าคนที่ด่า แล้วอย่างน้อยคนที่ได้กับหนูเดี๋ยวเขาก็ไปไปลงเหมือนเหมือนทุกคลิปอ่ะ
ค่ะ
เขาได้จริงนู่นนี่นั่นจริงเขาก็มาพูดเองเพราะฉะนั้นเราอยู่นิ่งๆ
อืม เราเขาเขาให้กำลังใจเราดีเนาะลูกเนาะ
ใช่
แม่ก็ให้กำลังใจเนาะ
ถ้าเราไม่บอกถูกจริงๆเราไม่เราไม่เราไม่ว่าอันนี้เราบอกถูกจริงเราเฉยๆ
ค่ะ เออ
ถ้าหนูบอกไปแล้วหวยเป็นอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วหวยหนูให้แค่เนี้ย
ค่ะ
มันไม่มีใครเพจไหนที่จะให้ด้วยให้แค่เนี้ย
ค่ะ ก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมนะคะที่เข้ามาชมก็เอ่อ
อืม ไม่ต้องว่าเอาจริงๆนะแม่
ทำความเข้าใจ ฮะ
เหมือนบอกถูกมาคนมันก็จ้องที่จะว่าอยู่ดี
เนาะ
เหมือนเหมือนงวดที่แล้วเก้าแปดกับเก้า
ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันที่เราเคยเจอแบบนี้แหละ
เออ หนูจะบอกเลยนะว่าใครที่จะจ้องด่ารบกวน ไปดูเพจอื่นหรือ
<laughs>
ถ้าไม่ชอบดูคลิปน้องอ่ะ
ค่ะ
ให้เลื่อนไปคลิปอื่น
เลื่อนไปเลยนะลูกเนาะ
เพราะว่า ดูจากกระแสที่คุณคุณโพสต์คุณด่าเนี่ยมันแรง
ค่ะ ค่ะ
คุณใช้คำว่ามันแรง
ค่ะ
แล้วถ้า เอฟ ซี น้องไปรุมด่าคุณอ่ะหรือว่า
อ่า
คิดซะว่าหนูเป็นลูกคุณอะ
ค่ะ
ถ้าเขามาด่าต้นตระกูลคุณอ่ะคุณโอเคไหมทั้งที่เราคิดดีทำดีตลอด
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
โดยที่แบบโอ๊ยคุณถูกโอนให้กูนะร้อยหนึ่งโอนให้คุณละสองร้อยกูไม่เคย
หนูก็บอกนะว่าหนูไม่ได้หวังอะไร
แล้วให้อ่ะให้ถูกไม่เคยคำว่าขอบคุณไม่มีเลยนะ
อืม ค่ะ
ไม่เคยมีเลยค่ะคำว่าขอบคุณพอหวยถูกมาเฮ้ยฝันได้เนี่ย
เออ อ่า ค่ะ
เข้าตัวเองหมดทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ว่าอะแล้วแต่
อย่าดราม่าเลยนะคะท่านผู้ชมใครเข้ามาดูก็อย่าดราม่านะคะก็ดูเป็นแนวทางเลือกมีคนให้เราเป็นแนวทางถือว่าเป็นเอ่อดีที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่
ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังกับน้องมิมี่ด้วยนะคะแต่เราก็บริสุทธิ์ใจเนาะลูกเนาะ
ใช่
เราบริสุทธิ์ใจนะคะ ตัวเลขตัวเลขมี่บอกตัวเลขใหม่หน่อย
เนี่ยเห็นไหม
เออ
เขาได้กันเนี่ย
เห็นไหม
ได้ค่ะห้าเจ็ดเนี่ยร้อยร้อยหนึ่งค่ะได้ค่ะยี่สิบสามสิบเขาก็ได้กันทุกคน
เออ เออ
เนี่ย
เขาก็ถูกกันเนาะ
เขาก็ถูกนะคะ บอกไว้ให้ ไม่ใช่ว่าหนูพูดเล่นๆลอยๆเด้อ
เออขอ
เนี่ย เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยถูกทั้งนั้นนะคะ น้อยมากที่จะไม่ถูก
ค่ะ
เนี่ย
เนาะ
บางคนโอ้ยหวยมันเยอะ หนูก็จะแนะนำว่าถ้าพี่หวยเยอะแล้วพี่ลังเลพี่ไม่ต้องซื้อ
พี่ก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอาตัวนั้น
ใช่
ค่ะ เราไม่ว่า
ฉันชอบตัวนี้แล้วคุณจะมาเล่นตามฉันมันก็เป็นไปไม่ได้
มีสิบตัวแล้วคุณจะเล่นสิบตัวก็แล้วแต่คุณ จะเลือกเอาสี่ตัวก็แล้วแต่คุณไม่ได้ว่า
อืม เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ คุณชอบหวยตัวไหนคุณซื้อตัวนั้น
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปตามคนอื่น
ค่ะ
เหมือนห้าแปดเนี่ย ถามว่าทำไมไปตามคนอื่น หวยห้าแปดเนี่ย ฉันฝันว่าฉันขับรถเนี่ย ไปชนบ้านคนอื่นเขา
ค่ะ
และรถเนี่ย ทะเบียนห้าแปดแปดห้า
ค่ะ
ถ้าเป็นคุณฝันอย่างเงี้ย คุณจะเล่นไหม คุณก็เล่น
เอา แมนบ่ล่ะ มันก็ต้องเล่นตัวเนาะมันฝันคักฝันแน่เนาะ
คุณก็ต้องเล่น อ่า มันไม่มีหรอก ใครจะไม่เล่นอ่ะ บางคนฝันว่าจับที่จับเกี้ยวเนี่ย
เออ
คุณก็ตีเป็นความฝันแล้ว
โอเค
ทุกคนถ้าคนเล่นหวยจริงๆเขาตีหมดแหละค่ะ
อ่ะโอเค
แต่ว่าคุณจะตีแม่นไม่แม่นแค่นั้นเอง
มิมี่บอกตัวเลขล่าสุดให้แม่ตังใหม่หน่อย เพราะว่าแม่ตังจะเอาลงคลิปใหม่ตัวเนี้ย
อันเนี้ยมันเป็นหวยสถิตินะ ย้ำว่าเป็นสถิติไม่ใช่หวยความฝัน
ค่ะ ค่ะ
หวยที่จะเด่นรอบเนี้ย จะมีสอง มีสี่ แล้วก็มีหก
อ่า เด่นมาแรง เด่นมาแรงนะคะ ท่านผู้ชมสอง
ย้ำนะว่าหนูให้ก่อนใครแล้วนะ
สองสี่หก สองสี่หก ใช่ไหมคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะ เด่นมาแรงสองสี่หก
แล้วอย่ามาดราม่าว่าหนูให้ให้เหมือนคนนั้นคนนี้เด้อ
นะคะ ถ้าใครยัง เอ่อ ถ้าจะตามน้องมิมี่ตลอดต้องเข้าไปที่ต้นตาลผลไม้สดปั่น
ค่ะ
เฟซบุ๊ก นะคะ ถ้าเจ๊ตังไม่มา ท่านก็จะเห็นว่าน้องมีการอัปเดตเปลี่ยนแปลงตัวเลขไหม ใช่ไหมลูก
ใช่
นะคะ อันนี้ต้องฝากไว้ด้วย ต่อไปต้องพูดทุกคลิปแล้วบางคนอ่ะ เข้ามาแล้วเขาก็แบบดูคลิปเดียวแล้วเขาก็ผ่านไปอย่างเงี้ย
ใช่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 ส่วนมากเขาจะเขาจะรีรันดูเฉพาะตัวตัวเลขแล้วก็ข้าม
เออ นะคะ แต่แฟนคลับเดิมเขาเข้าใจอยู่ลูก
คุณไม่ได้ดูว่า ต้นเหตุต้นสายปลายเหตุของคลิปเนี่ย ต้นสายปลายเหตุของของตัวเนี้ย
ค่ะ
ตัวเลขเนี่ยมาจากไหน
อ่า ถ้าจับคู่อะลูก หนูหนูอะจับคู่ให้หน่อยสิ
จับคู่หนูก็จะชอบสองสี่กับสองหก
อ่า
พูดง่ายๆคือเด่นสอง
สองสี่กับสองหก
อันนี้หวยสถิตินะ ยังไม่ใช่ความฝันนะ
หัว ค่ะ หวยสถิตินะคะ ท่านผู้ชม
หวยสถิตินะ
จับตัวเด่นให้ก่อนเนาะลูกเนาะ
จับตัวเด่นให้ก่อนนะ
เดี๋ยว เอ่อ ถึงเวลาค่อยมาอีกทีนึง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาหาน้องมิมี่อีกทีนึงนะคะ
ใช่
หรือว่าใครจะตาม เอ่อ เฟซบุ๊ก น้องมิมี่ก็ต้นตาลผลไม้สดปั่นเด้อพี่น้องจ้า
ใช่
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะ ต้องลงคลิปทุก ต้องลงทุกคลิปและจะได้เข้าใจเนาะลูกเนาะ แม่ก็ไม่อยากให้แฟนคลับมาดราม่านะ แม่ไม่อยากให้ว่าน้องไง เพราะว่าน้องให้ก็ถือว่าเออดีที่สุดแล้วนะคะ เนาะลูกเนาะ
มัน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 เราชินแล้วแหละ เอาจริงๆมันชินแล้ว
แล้ว หนูทำใจได้
ชิน เพราะว่าถามว่าทำไมไม่ไม่ไม่กระตกกระตากไม่ทำไมไม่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 เวียนเหมือนงวดก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี บอกว่าอะไรจะเกิดก็ปล่อยมัน เราอยู่ด้วยกันกับ เอฟ ซี แค่นั้นจบ
ค่ะ
ใครติดตามอยู่จะรู้จะเห็น
ค่ะ ค่ะ
เขาให้กำลังใจอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ถึงอยู่ได้
เออ อ่ะโอเค
บอกกับเอฟ ซี ไปแล้วนะว่า ถ้าเป็นดราม่าหนักๆหนูจะเลิกให้หวยดีไหมเขาก็บอกไม่
ค่ะ อย่าเลยลูก
เข้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรเพราะมี่ทำดีที่สุดแล้ว แล้วมี่ไม่เคยร้องขอ
คนที่เขาเข้าใจเราน่ะเขาแบบไม่ได้ซีเรียสหรอกอันเนี้ย แต่ว่าแม่แบบว่ามันแบบเป็นเพจใหญ่ไงแม่แม่ก็เลยอยากลงนิดนึง
ใช่เข้าใจเข้าใจ
ไม่อยากให้ใครมาว่าเราไง
เข้าใจ
เนาะ
เข้าใจ
โอเคเนาะลูกเนาะขอบคุณมากนะลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับตัวเลขของน้องมีมี่นะคะ วันนี้เจ๊ตังมาวันที่ สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
สองเกือบเกือบสองแสนไป
นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเด่นนะคะเลขเด่นสองสี่สองหก
สองล้านเจ็ดสองล้านแสนเจ็ดแสนแปดว้า
เลขเด่น สองสี่สองหก เอ่อประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองห้าหกสาม นะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะท่านผู้ชม
ไม่ทำจะได้ทำ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังกับน้องมีมี่ด้วยวันนี้มากับคุณยายบัวนะคะ
ขอบคุณทุก
ท่านผู้ชม มากับแอดมินเจษดาชาแนลนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ในงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ก็ย้ำนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะตามน้องมีมี่นะคะ ถ้าเจ๊ตังไม่มาให้ติดตามได้นะคะที่ Facebook ของน้องมีมี่ต้นตาลผลไม้สดปั่นนะคะ ท่านผู้ชมย้ำนะคะ ต้นตาลผลไม้สดปั่นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ